พระชัยวัฒน์หลวงพ่อพลอย วัดเงินบางพรมตลิ่งชันรุ่นแรก สวัสดีครับ วันนี้เรามาชมพระหล่อนะครับ เป็นพระชัยวัฒน์ นะครับ พระชัยวัฒน์ก็คือไม่มีเสียงกริ่ง นะครับ เป็นพระชัยวัฒน์หล่อโบราณ รุ่นแรกของหลวงพ่อพลอยนะครับ วัดเงินบางพรมที่ตลิ่งชันนะครับ รุ่นนี้เนี่ย ท่านสร้าง 248 8586 นะครับ หลวงพ่อพลอยท่านมรณภาพ 2488 นะครับ อายุ 79 ปีนะครับ หลวงพ่อพลอยท่านมีชื่อเสียงมา ยุคนั้นนะครับ เรียกว่า เครื่องรางอะไรของท่านนะครับ แหวนพิรอด นะครับ ตะกรุด ลูกผู้ชายสมัยนั้นนะครับ ก็จะต้องถ้าอยู่ละแวกนั้นก็ต้องไป ขอจากท่านนะครับ กรรมวิธีการทำแหวนพิรอดของท่านนี่ก็คือใช้ ผ้าห่อศพนะครับ ฉีกเป็นเส้นแล้วก็เขียนลงอักขระ นะครับ แล้วก็ม้วนเป็นแหวนนะครับ ม้วนเป็นแหวน ก่อนจะให้ กับ ลูกศิษย์ลูกหาที่ศรัทธาท่านก่อนจะให้ท่านก็เอา แหวนที่ท่านทำเนี่ย เข้ากองไฟนะครับ โยนเข้ากองไฟถ้าไม่ ไหม้จนเป็นเถ้าเนี่ยท่านก็จะเอาออกมาแล้วก็ ให้กับลูกศิษย์ลูกหาท่านเท่านั้น เพราะนั้นใครเอาไปเนี่ยก็จะค่อนข้างหวงแหน นะครับ มีปัญหา มากมายนะครับ ถึงแม้ว่าเอามีดกับมีดเนี่ยสองข้างติดกันเนี่ย ก็ ไม่เป็นไรนะครับ รอดมาได้ แต่พอถึงยุคนี้แล้วเนี่ยก็ ไม่เห็นเป็นมาตรฐานแล้วนะครับ ก็ อยู่ที่ไหนก็จะไม่ทราบว่าใครสร้าง แยกแยะกันลำบากแล้ว นะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยที่เล่นหาเป็นมาตรฐานก็จะมีเหรียญหล่อรุ่นแรกนะครับ เหรียญหยดน้ำหล่อรุ่นแรกหรือหนึ่งตัว 2464 นะครับ ก็จะเป็น เล่นหามีราคาแพงนะครับ ส่วนถัดมาก็จะเป็นอันองค์นี้นะครับ พระชัยวัฒน์นะครับ หล่อโบราณพระชัยวัฒน์ 2486 นะครับ ศิลปะจะเป็นคันธราชนะครับ เหลืองๆนะครับ สร้างบนโบสถ์ชั้นเดียว กระแสโลหะเนี่ย จะออก แตกเหลืองนะครับออกเหลือง น้ำตาล นิดๆนะครับ จะไม่เข้าไปถึงจะไม่คมเขียวเหมือนสีเขียวออกคล้ายๆกัน นะครับ ออกคล้ายๆกัน นะครับพระหล่อโบราณก็จะมี ธรรมชาติของพระหล่อโบราณนะครับ จะมีเม็ดหูดเม็ดอะไรที่เป็น กลมๆนั่นนะครับ มีเม็ดหูดขึ้น ตามซอกตามผิว นะครับ ตามผิว แล้วก็ ตรงซอกก็จะมี คราบดินคราบเบ้า องค์นี้จะเหลือเยอะกว่า ปกตินิดนึง คราบเบ้า ตามซอก ลงน้ำยา เครื่องถูเทียน คราบเบ้า ที่ท่านเยอะ ตามซอก พระหล่อโบราณก็ผิวก็จะออก ต่างนิดนึงนะครับ จะไม่เรียบเหมือนกัน ไม่เก็บไม่ได้ ต้องรอ รอยตะไบเนี่ยไม่ ตะไบไม่ได้ใหญ่มากนะครับตะไบไม่ใหญ่นะครับ นะฮะตะไบที่ก้น พระชัยเนี่ยจะมี รูใต้ฐานนะครับ รูก็ไม่ใช่รู ไม่ได้เป็นรูปสว่านอะไรนะครับ มีรูใต้ฐานไม่ได้กลมดิกเป็นตรงไม่ได้ใช้สว่านเจาะว่างั้นเถอะ เรียกว่ามีโพรงใต้ฐาน นะครับ แล้วก็มีบันทึกไว้ว่าก็มี บรรจุผงพุทธคุณนะครับเข้าไปวัตถุมงคล ผงพุทธคุณนะครับแล้วก็อุดด้วยลักนะครับอุดด้วยลักดำ รอยตรงนี้ยัง ปั้นเวียนเทียนแล้วก็ประกบก็จะมี คราบนะครับรอยประกบ ด้านหลัง ฝั่งนี้ พระชัยวัดรุ่นแรก หลวงพ่อพลอยวัดเงินบางพรม ขอบคุณครับ